สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนอันนี้ อะไรวันนี้ ชาตั้งใจนะครับ คนละ เกมวันนี้ผม จะมาเล่น Roblox นะ มีหนึ่งเนี่ย วันนี้ ผมจะมาสู้ตัวลิงให้ได้เลย บอกเลยโหดนิดนึงแถมโคตรกาก ผมมีตัวโหดเนี่ยแต่มันไม่ค่อยโหดอ่ะ มันไม่ค่อยโหดไม่ใช่มัน กระปุก อันนี้อะไรเนี่ยจำไม่ได้ลืม อ๋อนี่ไง แท่ง แก้ตีนเนี่ย แป๊บเดียวก็ตายแล้วไม่เป็นไร ผมจะเปิด auto click นะกัน ไม่อยาก ผมขอโทษด้วยนะ โอ้ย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  สมัยก็จะมาสู้เมื่อกี้หลุดหลุด หลุด หลุด ไม่ใช่หลุดบอม เปิด auto click ลืมไปว่าห้ามออก โอ้ยแถบเจ็บเลย มาได้เลย ทุกคน อันนี้ มีเสียงคน ปุ้ง ปุ้ง งานจะเป็นยากทางนะ ผมจะให้ดูว่าบอสมันเป็นยังไง คือนำเสนอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันคือ นำเสนอ มันคือ บอสลิงที่โหดที่สุด เรามาต่อสู้กันให้ดูเลยนะ ก็มา ก็ปรับ ของกัน หยุดกัน หยุดคลิป ขี่ไปแล้วนะปกติเลย ตอนนี้ ผมดัดเสียงนะ ผมดัดเสียง กับลิงกันเลย แป๊บนึง ทุกคน ดูนี่นะเลยรู้ดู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  ใช่ไหม ทุกคนวันนี้ผมหลงตีมันโหดมากเลย ตัดเสียง A big stone, big stone. Big stone. อเมริกาตูด อเมริกาตูด อเมริกา โมริชา อี ไปดูผมตาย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 